สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับเครื่องเบนซินนะครับ เครื่องเบนซิน เพลาลอย2 นิ้วครับ ก็จะมาลองดูนะครับวันนี้ ว่า ลองซื้อน้ำมันมา 60 บาทครับ ก็ไม่เคยจับเวลานะครับ ก็เลยจะลองมาจับเวลาดูครับว่า ก็จะลองมาจับเวลาดูว่ามันใช้น้ำมัน 60 บาทเนี่ยมันใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็จะเติมมันลงไปครับ เติมมันลงไปครับ เติมหมดเลยครับ 60 บาท อันนี้น้ำมันเราก็ไม่มีเลยนะครับ น้ำมันเป็นน้ำมันที่แบบแห้งถังนะครับ ถังที่เครื่องครับ มันแห้งไปเลยนะครับ อันนี้ซื้อน้ำมันใหม่ครับ ซื้อมาใหม่ 60 บาท มาเติม ก็จะลองดูว่ามัน 60 บาทเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนครับ ก็จะใช้ให้จนเครื่องดับไปเลยครับ วันนี้ เอาแบบว่าเครื่องดับไปเลยครับ จะได้รู้ไปเลยครับว่ามันอยู่ได้กี่นาทีนะครับ กี่ชั่วโมงครับ ก็จะลองเอาไปคำนวณกับเครื่องโซลาร์เซลล์นะครับ ว่า วันหนึ่งเนี่ยเราจะประหยัดไปได้แค่ไหนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย ก็คือเครื่องน้ำมันเราก็ต้องใช้อยู่ครับ เรายังใช้เครื่องน้ำมัน เพราะว่าบางทีไม่มีแดดไม่มีอะไรครับ เราอยากใช้น้ำนะครับ เราก็ต้องมีเครื่องน้ำมันสำรองไว้ครับ เพราะไม่งั้น มันก็จะไม่มีน้ำครับ เวลาจำเป็นนะครับ ถ้ามันไม่มีแดดนะครับ หรือช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยครับ เราอยากใช้น้ำช่วงเย็นแล้ว เราอยากจะใช้น้ำทำอะไร เราก็ต้องมีเครื่องน้ำมันไว้ครับ เพราะว่าเราไม่มี น้ำประปานะครับ เพราะเราอยู่ในป่านะครับ ประปาเข้าไม่ถึงนะครับ กระบอกก็จะเป็น รุ่นนี้ครับ บ่อตัวนี้ไม่ได้ทำกันทรุดนะครับ เอาพลาสติกมาพันๆไว้ครับนี่ครับ เป็นบ่อเปลือยๆเลยครับ เอาพลาสติก อัดไว้ครับ <laughs> ไม่ได้ทำกันทรุดครับ อันนี้เจาะประมาณ 5-6 เมตรครับ เจาะใช้เอง ก็เลยไม่ได้ทำกันทรุดนะครับ งานเร่งครับ ครับก็จะสตาร์ทให้ดูนะครับ จะได้ไหมครับว่ามือเดียวเนี่ยครับ ก็ เปิดสวิตช์ on ก่อนนะครับ ให้สวิตช์มัน on นะครับ นะครับ on ก็อยู่ข้างล่างครับ สวิตช์ on อยู่ข้างล่างครับ เฉียงลงไปข้างล่างครับ ก็กดสตาร์ทนะครับ ก็ดันคันเร่งไว้ที่เดินเบานะครับ แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวนี้นะครับ ข้างล่างมันจะเป็นตัวปิดเปิดนะครับ วาล์วน้ำมันนะครับ ข้างบนจะเป็นโช้คนะครับ เราดันโช้คเข้าหาตัวเรานะครับ ทางที่เราจะสตาร์ทนะครับ ดันโช้คเข้ามาหาตัวเรานะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆก็จะติดง่ายครับ นะครับ ดึงให้เขี้ยวมันมาหลุดออกมาสักนิดนึงครับ เนี่ย แล้วเราก็ดึงครับนี่อันนี้มือเดียวนะครับ ถ่ายมือหนึ่ง เอาเท้ายันไว้หน่อย ดึง ติด พอมันติดเราก็ดันโช้คกลับนะครับ พอเครื่องติดแล้วนะครับ ดันโช้คกลับไปนะครับ ไม่งั้นมันจะวอดนะครับ แล้วเราก็เร่งสักหน่อยหนึ่งครับ แล้วเราก็มาโยกน้ำช่วยมันนะครับ นะครับ เอามือนะครับ โยกท่อช่วยนะครับ นะครับ วางไว้บนยางมันก็จะให้ตัวได้นะครับ ยางวางไว้บนยางรถยนต์นะครับ แล้วก็ช่วยโยกน้ำมันหน่อยครับ ไม่งั้นมันจะนานครับ ถ้าเรารอ อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะนานครับ โยกนะครับ โยกไปครับ โยกให้น้ำมันขึ้นมาไวๆครับ ก็กำลังขึ้นมาแล้วครับ กำลังขึ้นแล้วครับ ครับ น้ำขึ้นแล้วครับ น้ำไหลแล้วครับ เดี๋ยวไปดูปลายสายกันครับ ไปดูน้ำที่ปลายสายกันครับ ก็เร่งประมาณนี้ก็พอๆกับเครื่องโซลาร์เซลล์ที่ซื้อมาใหม่เลยนะครับ ของแฮนดูโรที่เราซื้อมาใหม่ครับ ที่เป็นรุ่นเพลาลอยครับ ก็จะมาลองดูครับว่า ความคุ้มค่าความประหยัดนะครับ นะครับ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ พอๆกับเครื่องโซลาร์เซลล์เราครับ โซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมาก็น้ำประมาณนี้ครับ เครื่องโซลาร์เซลล์เครื่องละ 6,000 นะครับ ก็รวมแผงรวมอะไรด้วยก็ประมาณหมื่นหน่อยๆนะครับ ก็เครื่องน้ำมันก็เครื่องละ 2,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ใน Shopee เยอะนะครับ เครื่องละ 2,500 เครื่องละ 2,000 ต้นๆนะครับ มีเยอะเลยนะครับ เครื่องประมาณ 5.5 แรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ในการรดนะครับ น้ำมัน 60 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดกลับไปตอนที่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปรดน้ำสวนให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ครับสวนมะเขือนะครับ ขอตัวไปรดน้ำให้เสร็จก่อนนะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับ น้ำมัน 60 บาทของเรา ที่ใช้รดสวนวันนี้ครับ ก็รดตั้งแต่5 โมงเช้าครับ เสร็จตอนบ่าย 2 โมงนะครับ ก็เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครับ น้ำมัน 60 บาท ช่วงเดือนมีนา 2567 นะครับ เดือนมีนา ก็ราคาน้ำมันก็ประมาณ 38 บาทนะครับ ต่อลิตรนะครับ ก็ไม่ถึง 2 ลิตรดีครับ ก็ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าได้นานอยู่ครับ ก็รดสวนมะเขือนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายสวนมะเขือให้ดูครับ นะครับสวนมะเขือ ประมาณไร่กว่าๆครับ ไร่หนึ่งก็เกินอยู่ครับ เพราะว่าจะมีทางไกลๆทางไกลๆทางนู้นด้วยนะครับ ก็หมดน้ำมันวันละประมาณ 60 บาทนะครับมะเขือตอนนี้ก็ไม่เป็นราคานะครับ <laughs> มะเขือตกโลละ 5 บาทนะครับ ก็ได้แต่ค่าน้ำมันนะครับ ก็ทำไปก่อนครับ รอราคาไปครับ เดี๋ยวมันก็แพงครับ มันถูกไม่ได้มันก็แพงได้ครับ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับวันนี้ก็พามาดูครับว่า น้ำมันที่เราซื้อมา 60 บาทนะครับ จะลดใช้เครื่องเบนซินนะครับ จะลดใช้เวลาได้นานแค่ไหนนะครับ ก็นานอยู่ครับประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ